เป็นไงคะวันนี้ทุกคนสนุกไหมคะ เจอกันงานหน้าค่ะ นี่งานเป้
ยังอยู่ไหมคะ ใครร้องไห้หนูเห็นอยู่
งานเป้ งานเป้
มีคนร้องไห้หนูเห็นอยู่
หมูจะไม่ร้องแล้ว เป้แหละ คนนี้มาเด็กคนนี้มา
วันนี้ก็ว่าจะไม่ร้องเหมือนกันนะตอนอวยพรบอกพยายามจะไม่ร้องไม่อยากสุดท้ายก็อยู่ดีอ่ะ
ตื่นเต้นแบบอยากตื่นเต้น
เนี่ยมันมาจากใจมันจะเป็นอย่างเงี้ยจอยพูดกี่ร้อยรอบก็จะ
ไม่งั้นพี่จะเซไปหาเธอดิ
อย่างนี้หมดเลย แล้วไม่คือแบบโคตรแบบ
อย่าพูด
น่ะ
แล้วคือตลกอะไรรู้ป่ะไอแมวคนนี้มันก็จะยื่นเค้กให้อย่างเดียวเลย
เห็นไหม
ให้หนูแหละแมวคนนี้มันเกลียดจังวะ
ว่าไอ้ชมพูมันจะมากินเค้ก
เออแล้วนี่ก็ไม่รับไม่รับทำเป็นไม่รับมันก็ยื่นอยู่นั่นน่ะมันยื่นอยู่นั่นน่ะ
เอาไป
ไม่รับไม่รับจะแกล้งแมว รับก็ได้รับก็ได้มันยื่นอยู่นั่นน่ะ
แล้วมองไม่ค่อยเห็นด้วยนะ ความโค้งคุณแม่ แม่ส่งอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
จริงไม่คิดว่าจริงตอน